สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่าย VIP จะแนวทางวันอาทิตย์จ้าวันที่ 5 เดือน 10 ตุลา 2568 จ้า สำหรับผลวันที่ 4จ้าวันเสาร์สำหรับแนวทางหุ้นจีน แนวทางวันที่ 4จะหุ้นจีนของเฮาเสาร์กับบ่ายได้เด่น 4 โซนเนาะ ได้เด่น 4 โซนได้เบิ้ล 4 4 จะเบิ้ลเลขเด่นมาเบิ้ล55รอบบ่ายสีมา44ให้กับบ่มาเด้โซน44ไป55เลขเบิ้ลโซนอีกตัวไปอีกตัว สำหรับรอบเช้าจากของเฮาแนวทางของเฮานี่ให้เด่น5กับ4ผลจ้า7 2 1 7 2 2บน2ล่างกันเลยทีเดียวเนาะบ่มีหยังเลย72นี่รอบเช้านี่มาออกหลักร้อยหลักสิบบนจ้ามา2ตัวล่างอีก72โอ้โหบ่ได้มีหยังเลยจ้า ของเฮามี52 42มา72สำหรับ7ก็มี57เนาะตัวประกบคู่ สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่น4และ3พ้นรอบบ่าย7 1 5 5 5 5บน5ล่างแถม ล่างมาเบิ่น5 5เข้าไปอีกเนาะ4โซนสีมา44ให้กับบ่มามา5 5สำหรับ55ของเฮาเด่นหาอยู่เช้ามาออกบ่าย บ่มีหยังเลยเนาะสำหรับแนวทางวันที่4ถือว่าพลาดไปแล้วจะโอ้ออกแบบนี้ก็จับทางยากแล้วเนาะ ออกเฮียก็ออกมั่วๆซั่วๆไปเบิด เช้ากับบ่ายนี่รวมๆแล้วบ่มีหยังเลยจ้ะแนวทางออกเลขมาได้แค่4ตัวเอง เขินหน้าเขินตาไปพูดเนาะออกหยังก็ได้สำหรับวันที่5มื้อนี้ตามต่อละกันจะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณและจะมีเข้าและก็มีหลุดจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้เด่น8กับ7วิ่งลูดจ้ะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวได้ชอบตัวได้ถ้ามักถ้าชอบเนาะวิ่งลูดได้จะจับคู่8 2 8 5 8 1 8 6 8 3สำหรับเด่น7จ้ะ7 8เด่น7นี่อยากไปตัวเก่าเด้อ7 5 7 2 7 1 7 6รอบบ่ายให้เด่น2กับ1แนวทางนี่ เด่น7เด่น2เด่น1นี่ไปตัวเก่าเบิดเลยตัวนี้ รอบบ่ายเด่น2 7 2 8 2 5 2 6 2 3สำหรับเด่น1จ้า17 18 15 16 12เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ ตัวเน้นรอบบ่ายจะเด่น1เน้น17 18เด่น2เน้น25 27รอบเช้าจะเน้น75 71เด่น8รอบเช้าเน้น85 86ละกันจ้า โอเคจะเรียบร้อยสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP ของเฮาวันอาทิตย์วันที่5มื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละค่ะเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะเปรียบเทียบกันเบิ่งจะมีตัวหมักตัวชอบจังตามเนาะ คอยมาเต็มๆตัวเน้นตัวจอเศร้าบายละกันจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงสำนี้ละกันเนาะจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเนาะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเผื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า